การที่เราไม่ให้อภัยนั้น เรากำลังเก็บสะสมพลังงานเชิงลบเอาไว้ในร่างกายและเอาไว้ในจิตใจของเราเอง โดยที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวมาก่อน เวลาที่เรารู้สึกโกรธ รู้สึกหงุดหงิด รู้สึกโมโห รู้สึกไม่พอใจนั้น เรากำลังทำให้ร่างกายของเรานั้นเกิดการทำงานที่ไม่ราบรื่น เรากำลังทำให้จิตใจของเรานั้นขุ่นมัวเต็มไปด้วยความทุกข์ ดังนั้นแล้วคนที่รักตัวเอง เขาจะฝึกการให้อภัยตนเอง และฝึกให้อภัยผู้อื่น แม้ว่าการให้อภัยนั้นจะไม่ใช่เรื่องที่ง่ายสักเท่าไหร่ แต่เราทุกๆคนถ้าหากรักตัวเองอย่างแท้จริงแล้ว เราควรที่จะฝึกให้อภัยแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆของตัวเองที่เรารู้สึกว่าเราไม่น่าทำเลย เราไม่น่าคิดเลย เราไม่น่าจะพูดออกไปเช่นนั้นเลย เมื่อเราให้อภัยตัวเองได้ เราฝึกให้อภัยตัวเองได้บ่อยๆแล้ว เราก็จะให้อภัยคนทุกๆคนเหตุการณ์ทุกๆเหตุการณ์ เพราะทุกๆสิ่งที่เขาคิดทุกๆสิ่งที่เขาพูดออกมาจากความเชื่อของเขาตั้งแต่วัยแรกเริ่มที่เขาเกิดมาลืมตาขึ้นมาดูโลก และเราก็ไม่รู้ว่าเขาเกิดมาด้วยความเชื่อแบบไหนหรือความทุกข์ยากลำบากแบบไหน ดังนั้นทุกๆคนมีเหตุผลที่ต้องมาเรียนรู้บทเรียนของตัวเองบนโลกใบนี้ จงให้อภัยตนเองแล้วเราจะให้อภัยทุกๆคน เพื่อการรักตัวเองที่ถูกต้อง และเพื่อสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตใจที่ดีงาม เต็มไปด้วยพลังงานเชิงบวกภายในร่างกายของเราเองค่ะ